คลิปที่ 2 ชุดพัฒนาอัจฉริยภาพ QS วันนี้คุณครูจะชวนเด็กๆทำการบ้านหน้าที่ 18 ค่ะ เด็กๆเตรียมหนังสือขึ้นมาแล้วเปิดหน้านี้เลยนะคะเด็กๆ ภาพที่เด็กๆเห็นเขาเรียกว่าเกมโดมิโนค่ะ วันนี้เราจะสังเกตภาพจากเกมโดมิโนแล้วเลือกวงกลมภาพที่หายไปค่ะเด็กๆฉะนั้นเด็กๆต้องใช้สายตาในการสังเกตรูปภาพให้ดีๆนะคะ พร้อมหรือยังคะ ไปทำพร้อมคุณครูกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะจุดสตาร์ทนะคะ เริ่มต้นมาดูกันเลยค่ะ ให้ดูรูปภาพตามที่คุณครูชี้นะคะ ภาพนี้เรียกว่าพู่กัน ไม้บรรทัด จานสี ยางลบ หนังสือนิทาน ดินสอ ทีนี้มาดูภาพค่ะ มันจะมีภาพที่หายไปนะคะ เด็กๆ ตรงนี้คือไม้บรรทัดค่ะ ภาพที่หายไปก็ให้เลือกตรงนี้ค่ะ ภาพไหนหายเอ่ย ภาพที่หายไปก็คือภาพ ไม้บรรทัดวงกลมเลยค่ะ ถัดมาค่ะเด็กๆ พู่กัน หนังสือนิทาน ไม้บรรทัด แล้วก็จานสี เอาละค่ะ มีหนึ่งภาพหายไปค่ะเด็กๆคือภาพจานสีนั่นเองค่ะ วงกลมเลือกได้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าง่ายๆ แต่เด็กๆต้องสังเกตให้ดีๆนะคะ เอาละค่ะ จบกิจกรรมนี้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ